สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันวันนี้นะคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เราจะมาสำรวจแนวคิดหนึ่งที่ได้ยินกันบ่อยช่วงนี้ Smart Money Concept หรือ SMC ค่ะ
ครับผม SMC นี่เอง
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ชัดๆไปเลยว่า SMC เนี่ยมันคืออะไร ทำไมคนถึงพูดถึงกันเยอะ แล้วมันไปเกี่ยวกับการพยายามเข้าใจตลาดในมุมที่ต่างออกไปยังไงบ้าง มาลองแกะดูกันค่ะ
ได้เลยครับ
เริ่มกันเลยนะคะ แนวคิดหลักๆของ SMC ที่บอกว่าเป็นการตามรอยเงินใหญ่หรือ Smart Money เนี่ยมันหมายถึงยังไงคะ เหมือนเราพยายามจะดูว่าพวกรายใหญ่อย่างสถาบันหรือกองทุนเขาซื้อขายตรงไหนหรือยังไงคะ
ใช่ครับ แต่ว่ามันอาจจะลึกกว่านั้นนิดหนึ่ง คือ SMC ไม่ได้มองแค่ว่าเขาซื้อขายที่ราคาไหนเท่านั้น แต่มันเป็นการพยายามทำความเข้าใจพฤติกรรมเบื้องหลังเลย
พฤติกรรม
ครับ กลยุทธ์หรือว่าเจตนาที่ทำให้ราคาเคลื่อนไหวในแบบที่เราเห็น ซึ่งมันจะต่างจากการดูแค่แนวรับแนวต้านแบบเดิมๆครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่ดูเส้น แต่พยายามอ่านเกมเขาเลยว่างั้น แล้วเราจะเริ่มเห็นพฤติกรรมที่ว่าเนี่ยได้จากตรงไหนบ้างคะ มีสัญญาณอะไรที่ข้อมูลพวกนี้เขาแนะนำให้สังเกตเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ ในข้อมูลที่เราดูกันมา เขาจะเน้นไปที่ร่องรอย ที่เงินใหญ่มักจะทิ้งไว้บนกราฟนะครับ ก็จะมีศัพท์เฉพาะที่ใช้อธิบายอยู่ อย่างแรกเลยที่เจอบ่อยๆ คือ liquidity grab
Liquidity Grab ฟังดูเหมือนกับดักอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ มันทำงานยังไงเอ่ย
อ่าใช่ครับ คล้ายๆแบบนั้น ลองนึกภาพตามนะครับ ราคาอาจจะวิ่งทะลุแนวรับหรือแนวต้านสำคัญไปนิดนึง
อือหือ
เพื่อไปกระตุ้นคนที่ตั้ง stop loss ไว้ หรือคนที่รอเข้าซื้อขายตาม break เนี่ยให้เข้ามาในตลาด
อ๋อ ให้คนเข้ามาก่อน
ใช่ครับ พอมีคนเข้ามาเยอะๆ เกิดสภาพคล่องแล้วเนี่ย ราคาอาจจะปึ้งกลับตัวอย่างเร็วเลย
โห
เหมือนเขาสร้างสภาพคล่องที่ต้องการเพื่อเข้าออเดอร์ใหญ่ ๆ ของตัวเอง หรืออาจจะแค่เคลียร์ทางก่อนจะดันราคาไปทางที่เขาอยากให้ไปจริง ๆ นะครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ เหมือนหลอกให้เม่าติดกับจริง ๆ แล้วพอมี liquidity grab แบบนี้แล้วมันมีสัญญาณอะไรต่อไหมคะว่า ครั้งนี้รายใหญ่น่าจะเอาจริง
สัญญาสำคัญต่อมาที่เขามักจะพูดถึงคู่กันก็คือ break of structure หรือ BOS ครับ
BOS
ครับ อันนี้ไม่ใช่แค่ราคาเบรกแนวรับแนวต้านธรรมดานะครับ แต่มันคือการที่ราคาเนี่ยสามารถทำลายโครงสร้างสำคัญก่อนหน้าได้ อย่างเช่นจุด swing high หรือ swing low เดิมอย่างชัดเจน
อ๋อ คือต้องทำลายจุดสำคัญเดิม
ใช่ครับ ในมุมมอง SMC เนี่ยนี่เป็นการยืนยันว่าโครงสร้างตลาดเดิมมันเปลี่ยนไปแล้วนะ แล้วรายใหญ่น่าจะมีแนวโน้มจะดันราคาไปทางนั้นต่อจริง
พอเห็นภาพค่ะ มีการกวาดสภาพคล่อง แล้วก็มีการยืนยันด้วย BOS แล้วมีแนวคิดอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่มาเสริมให้ภาพมันชัดขึ้น
ๆ มีครับ อย่างเช่น Order Block
Order Block
ครับ อันนี้ก็คือโซนราคาที่เชื่อกันว่ามีคำสั่งซื้อหรือขายใหญ่ ๆ ที่ยังรอการจับคู่อยู่ อาจจะเป็นโซนที่สถาบันเคยเข้าเทรดหนัก ๆ หรือเคยปกป้องระดับราคานั้นไว้
อือหือ
ข้อมูลที่เราดูมาเขาชี้ว่าการหาโซนพวกนี้เจอเนี่ย มันไม่ใช่แค่หาจุดกลับตัวนะ แต่มันคือการเข้าใจว่าทำไมโซนนั้นถึงสำคัญ ซึ่งอาจจะมีผลกับราคาในอนาคตได้อีก ถ้าราคาวกกลับมาทดสอบ
แล้วพวกคำอื่นที่เห็นผ่านๆตาอย่าง Mitigation หรือ Imbalance Fair Value Gap พวกนี้ล่ะคะ
อ๋อ คำพวกนั้นก็เป็นส่วนประกอบที่ทำให้ภาพมันสมบูรณ์ขึ้นครับ อย่าง Imbalance หรือ Fair Value Gap FVG ก็คือโซนที่ราคาเคลื่อนไหวเร็วมาก ๆ แรงมาก ๆ จนเกิดเหมือนช่องว่าง
ช่องว่าง
ใช่ครับ เป็นความไม่สมดุลของการซื้อขาย เหมือนตลาดไม่มีประสิทธิภาพชั่วคราวนะครับ ส่วน Mitigation ก็คือการที่ราคาวิ่งกลับไปทดสอบ Order Block เก่าๆ เพื่อเหมือนเก็บตกออเดอร์ที่ค้างอยู่
อืม
ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการพยายามอ่านเกมที่ซับซ้อนของตลาดครับผม
ฟังดูแล้ว SMC นี่มันต่างจากวิธีที่เราคุ้นเคยกันเยอะเลยนะคะ พวก indicator อย่าง RSI MACD หรือการตีเส้น Trend Line เนี่ย ดูเหมือนจะไม่ใช่หัวใจหลักของ SMC เลย
ถูกต้องเลยครับ นั่นเป็นข้อแตกต่างเชิงปรัชญาที่สำคัญมาก คือ SMC เนี่ยให้ความสำคัญกับ price action หรือพฤติกรรมราคาจริง ๆ บนกราฟ
ราคาเปล่าๆเลย
ใช่ครับ และพยายามตีความเจตนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวนั้นๆ มากกว่าจะพึ่งสัญญาณจาก indicator หรือดู pattern สำเร็จรูป คำถามหลักของ SMC คือทำไมราคาถึงวิ่งแบบนี้ มากกว่าจะเป็น indicator บอกให้ทำอะไรนะครับ
ข้อมูลที่เราดูกันมานี่ สรุปไว้ดีเลยค่ะว่า SMC คือวิธีคิดแบบมองผ่านสายตาของเจ้าใหญ่ในตลาด ใช้ price action ขั้นสูง ผสมกับการวิเคราะห์พฤติกรรม
ครับผม
ซึ่งแน่นอนมันก็อาจจะซับซ้อนไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคน แต่ใครที่เข้าใจได้ก็อาจจะเหมือนมีข้อมูลเชิงลึกอีกชั้นหนึ่งในการมองตลาดเลย
ใช่เลยครับ
ถ้าให้สรุปแบบกระชับที่สุดเลยนะคะ SMC ก็คือความพยายามจะถอดรหัสเกมของรายใหญ่ในตลาด ผ่านร่องรอยที่เขาทิ้งไว้บนกราฟ เพื่อให้เข้าใจทิศทางตลาดได้ลึกขึ้น
ใช่ครับ แล้วนั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจ ที่ข้อมูลเหล่านี้ก็กระตุ้นให้เราคิดต่อนะครับ คือถ้าเราลองยอมรับสมมติฐานที่ว่า การเคลื่อนไหวของราคาส่วนใหญ่มันได้รับอิทธิพลจากเงินใหญ่ อย่างที่ SMC เชื่อจริง ๆ เนี่ย
ค่ะ
แล้วการที่เราพึ่งพาเครื่องมือหรือรูปแบบการวิเคราะห์ที่รายย่อยส่วนใหญ่นิยมใช้กันเป็นหลัก มันจะให้ภาพที่ครบถ้วนพอหรือเปล่าสำหรับการเข้าใจกลไกตลาดจริง ๆ ในระยะยาว
อืม น่าคิดนะคะ
หรือว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณว่า ถึงเวลาที่เราต้องเริ่มมองหาเจตนา ที่มันอาจจะซ่อนอยู่หลังแท่งเทียนที่เราเห็นทุกวัน เพื่อให้เข้าใจเกมการเงินนี้ได้ลึกซึ้งกว่าเดิมหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อได้ครับ